สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนใช้ บายพาส Android 11 นะครับผม จากของร้านผมนะครับ ก็ราคาก็ประมาณนี้นะครับ ก็กอดูเอาได้นะครับ กดรับยศที่ตรงนี้นะครับ หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ให้ติดต่อแอดมินนะครับ พิมพ์ตรงนี้นะครับ หรือต้องตรงนี้นะ สำหรับตัวแทนนะครับ ทักได้เลยนะครับ แล้วก็มาที่ Android 11 นะครับ ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ อ่ะพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้กดที่ดาวน์โหลดครับ มันจะขึ้นสีแดงแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็กดเก็บไฟล์ครับ แล้วก็เก็บไฟล์ต่อครับ แล้วก็คลิกเปิดขึ้นมาได้เลยนะ เสร็จแล้วนะครับ ก็ลากมาที่เดสก์ท็อปครับ อ่ะ แล้วก็เข้า BlueStacks แล้วก็เข้าเกมครับ เอาไม่ใช่ดิ เข้าบายพาสนะครับ บายพาสมาแล้วนะครับ ก็ใส่รหัสเลยครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครก็สมัครตรงนี้นะครับ พอมาหน้านี้แล้วก็กด bypass Android 11 ครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ จะมีข้อความมาตรงนี้นะ พอหายแล้วก็ กากบาทออกไปครับ เข้าเกมเลยนะ พอเข้าหน้าเกมแล้วก็ไปเช็คเลยครับ อ่ะ ไม่ขึ้นแล้วนะครับ เอฟ พี เอส ก็ประมาณนี้นะครับ ของผมไม่ได้แรงอะไรนะ ขอบคุณครับ